จำได้ไหมชาเลตปัจจุบันเป็นสาวแล้วสวยแซ่บเร่าร้อนสุดๆ อีกหนึ่งนักแสดงวัยเด็กที่โตเป็นสาวแล้วสวยมากแถมความสามารถดีเกินต้านสุดๆสำหรับชาเลทวาศิตา แฮเมเนาเราจะเห็นผลงานของเธอมากมาย เคยโดนดราม่าไม่สวย แต่เธอก็ no สน no care และล่าสุดร่วมงานกับเหล่านักแสดงรุ่นพี่ ร่วมโชว์งานเปิดตัวละครบางกอกคณิกา ช่องวัน 31 ที่โชว์ลีลาเต้นสุดแซ่บกับก้อยอรัชพรและอิงฟ้า วันนี้เราจะพาไปส่องความสวยของน้องชาเลตกันค่ะ ที่บอกเลยค่ะว่าลุคนี้ทั้งสวยและเซ็กซี่ จนแทบจำไม่ได้เลย นอกจากแสดงเก่งแล้วยังเต้นเก่ง มีสเต็ปฉีกขาจนคนดูอึ้งทั้งงานเลยทีเดียว เอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมความสวยของน้องกันได้เลยค่ะ